สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานความรักชาวธาตุไฟ ไม่ได้มานานเลยนะคะ กลับมาแล้วนะคะ เรามาดูว่า ความรักชาวธาตุไฟ คุณจะได้เจอกับใคร ใครจะมาหาคุณ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับความรักบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ทำสมาธิสมาธิกับไพ่สองสำรับนี้ ดึงดูดสิ่งที่ต้องการแล้วก็รอคอยนะคะ ใครอยากเปิดไพ่ส่วนตัว เปิดรับถึงวันที่ สิบห้า สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้น แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เรามาดูพลังงานความรักชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟ ออกมาสองใบเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณจะได้พบเจอกับ พลังงานของ ดี วาย ความหยินหยางนะคะ คุณจะพบเจอใครที่ปากไม่ตรงกับใจนะคะ คิดในใจอย่างหนึ่ง การกระทำอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณนะคะ มากๆเลย แตกต่างเรื่องของอายุหรือว่าต่างชาติต่างภาษา เป็นความหยินหยางที่มีความต่างแต่ลงตัว เป็นเรื่องของ soulmate soul connection หรือว่า twin flame นะคะ ชาวธาตุไฟคุณจะได้พบเจอกับคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วคุณจะรับรู้ด้วยสัญชาตญาณของพลังงานจิตวิญญาณของคุณและธรรมชาติของคุณ คุณจะเป็นคนที่ยึด หลักในสิ่งที่ถูกต้อง แต่การแสดงออกความรักอาจจะดูขัดขัดบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ค่อยกล้าหรือกลัวกับบางอย่างก็ได้ แต่คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนให้คุณเป็นความหยินหยาง กล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ เขาจะทำให้คุณได้เชื่อใจไว้ใจกับพลังงานของคุณ ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาพบเจอนั้นคือการปะทะ บางสิ่งบางอย่าง ที่เขาไม่เคยได้ รับหรือว่ารู้สึกแบบนี้มาก่อนนะคะ เขาจะเคารพซื่อสัตย์แล้วก็ให้เกียรติคุณนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่มอง <laughs> นะคะ แค่มองเขา เขาก็จะรู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรนะคะ แค่พลังงานความสง่างาม ความมีเสน่ห์ของคุณ เขาก็จะรู้แล้วว่าเขาควรจะปฏิบัติกับคุณยังไง ดูแลคุณยังไง จะไม่กล้าแตะต้องให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เพราะนั้นคุณจะรู้สึกสายสัญ สัญญาณจากธรรมชาติ จากความฝันบางสิ่งบางอย่างที่คุณรับรู้แล้วก็รู้ได้ด้วยจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ คุณมี ดี วาย นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองและดูแลปกป้อง แล้วก็เขาคนนั้นก็มีเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณอธิษฐาน คุณขอไว้นะคะ เป็นคนที่คุณดึงดูดนะคะ ด้วยพลังงานแห่งจักรวาลเช่นกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆที่คุณจะได้พบเจอกับเขา เขาคนนั้นไม่เหมือนใครค่ะ The Lovers ค่ะ เห็นไหมชาวธาตุไฟ คุณกำลังได้พบเจอกับคนคนหนึ่งที่อยู่ไกลจากคุณมากๆ ไกลแม้ชาติภพ ไกลแม้ระยะทาง เขาก็จะมาหาคุณ เป็นความรู้สึกแห่งบริสุทธิ์ ความรักที่บริสุทธิ์กำลังจะเข้ามานะคะ คุณและเขาเป็น Soul Connection เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลและคุ้มครองระหว่างคุณและเขาให้ได้พบเจอกัน คุณและเขาเปรียบเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่กลับมาเพื่อ หล่อหลอมนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ คนคนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันเรื่องด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่พรหมลิขิตและโชคชะตาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มวลทุกสิ่งทุกอย่างเลยนำพาให้คุณกับเขาจูน ดึงดูดมาหากัน ตกหลุมรักกันตั้งแต่รักตั้งแต่พบเจอนะคะ มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งมากๆเลย มันลึกซึ้งและก็ดีฟลงไปข้างในใจจิตวิญญาณเลยทีเดียว เพราะนั้นคุณจะรู้สึกว่าเป็นรักแรกพบที่คุณไม่เคยได้พบเจอ คุณอาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณหลายคน ขอให้เริ่มต้นจาก การเรียนรู้แบบเพื่อนไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะสับสน คุณอาจจะรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดมากๆ ทำให้คุณอาจตัดสินใจผิด หรือว่าคุณอาจจะยังต้องการเวลากับ บุคคลคนนี้นะคะ แต่บางสถานการณ์นะคะสำหรับบางท่านชาวธาตุไฟ คุณอาจจะได้พบเจอกับใครในในเวลาเดียวเดียวกัน หรือว่าไล่เลี่ยกัน เพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่าเขาคนนั้นคือคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ เป็นความรู้สึกแห่งความบริสุทธิ์ที่เจอกันแล้ว เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบ ที่ มันโรแมนติกด้วยด้วยความรู้สึกที่คุณรับรู้ได้ถึงแม้มันจะมีความห่างกัน ถึงถึงแม้ว่าจะเคยเจอกันแล้วแล้วแยกกันไป คุณกับเขาเคยเจอกันมาก่อน แล้วก็แยกกันไป แล้วก็โดนแยกกันไป สุดท้ายก็จะได้กลับมาเจอกันอีก กลับมาเจอกันแล้ว คุณสองคนก็จะโดนแยกความห่างไกลด้วยความคิดถึงทรมานหากันอีกนะคะ แต่ขอให้ข่มใจด้วยเหตุและผลไว้นะคะ ปรับความยินหยางกับตัวเอง เพราะมันจะมีแรงดึงดูดบางอย่างทำให้คุณหวั่นไหว แล้วก็ เขาเรียกว่าหวั่นไหว แล้วก็คิดถึง แล้วก็สะเทือนบางสิ่งบางอย่างนะคะ และให้คุณได้ตื่นรู้กับพลังงานจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อที่ได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ เพราะว่าชาวธาตุไฟเป็นคนที่เกะแข็งเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถ แล้วก็เป็นเป็นพลังของไฟนะ มีความใจร้อน มี passion สูง เชื่อมั่นในตัวเอง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมหนักแน่นนะคะ แล้วก็เขาจะปรับให้คุณเป็นคนที่อารมณ์ใจเย็นลง มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อย่างอย่างที่บอกค่ะ ไฟ กับน้ำยินหยางที่มันลงตัวนะคะ หรือไฟกับลมนะคะ ที่เขาอาจจะเป็นลมก็ได้ มาพัดไฟนะคะ ให้เบาบางลง ใจเย็นๆลง นิ่งๆลง เพราะฉะนั้นคุณจะพบเจอกับใครที่เขามีเหตุและผลสูง มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆ แบบ step by step เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ การกลับมาครั้งนี้ เตรียมใจรับกับสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นได้เลย เพราะเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ มันจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ที่เราคิดไว้แบบนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันจะต้องเป็นแบบนี้ไหม เรารู้สึกแบบนี้แบบนี้ มันจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่า ดี วาย ของคนทั้งคู่จะเชื่อมโยง จะส่งสัญญาณ จะจูนให้คุณและเขามาเจอ หรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่คาดฝันนะคะ อย่างที่มันควรจะเป็นไป เมื่อถึง timing ของมันนะคะ แล้วคุณจะรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angels ค่ะ คนคนนี้ถ้าคุณพบเจอเขาแล้ว คุณต้องแสดงออกความรักความสัมพันธ์แบบด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจนะคะ ไม่ปิดบังอะไร ไม่ เอ่อ ต้อง ต้องแสดงออกจากความรู้สึกจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะ เขาจะจับความรู้สึกของคุณได้ เขาจะรู้ว่าคุณรู้สึกแล้วคิดยังไง หรือว่าคุณปากไม่ตรงกับใจเขาก็จะรู้นะคะ Deception มันจะมีคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณรู้ว่าคนนี้เป็นตัวหลอกหรือว่าตัวจริง อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีเข้ามาก่อน หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาให้คุณเลือกค่ะ ให้คุณตัดสินใจ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัดสินใจได้เลือกว่าคนไหนเป็นคนที่ใช่ ด้วยการกระทำระยะเวลาและก็การแสดงออกของเขาคนนั้น ความรักของคุณชาวธาตุไฟ ส่งผลจากอิทธิพลของจิตวิญญาณนะคะ สิ่งที่คุณขอที่คุณร้องขอจิตวิญญาณระหว่างคุณและเขาดึงดูดให้ได้มาพบเจอกันนะคะ ด้วยสิ่งที่เป็นแรงดึงดูดแล้วก็แรงอธิษฐาน ด้วยพลังงานของจิตวิญญาณนะคะ อิทธิพลของจิตวิญญาณของคนทั้งคู่ This could be the one you already met the romantic partner you seek ชาวธาตุไฟ คุณเจอแล้วกับคนที่ใช่ของคุณ กับรักแท้ของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเจอแล้วก็เรียนรู้ความสัมพันธ์ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์ ชาวธาตุไฟรีบไม่ได้เลยค่ะ Free yourself ถึงเวลาที่ต้อง control ตัวเองนะคะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าใครยังไม่เจอคุณจะได้พบเจอนะคะ กับเขาคนนั้น และบอกเลยว่าถ้า ถ้ารีบร้อน มันจะทำให้เป็น toxic กันนะคะ ชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆนะ ใช้เหตุและผล แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ให้อยู่ในสถานะเพื่อน ค่อยๆดูในสถานะเพื่อนกันไปก่อนนะคะ จะได้ไม่คาดหวังนะคะ มันจะได้ค่อยๆเรียนรู้แบบธรรมชาติกันไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ